เขาชื่อรังสิวุฒิปิ่นหอม ชื่อเล่นที่น่ารักว่าอ้นนะ เกิดวันพุธที่4 ธันวาคม 2528 นั่นวันเกิด แต่เสียชีวิตวันพุธ ที่ 26 สิงหาคม 2552 ที่ผ่านมา นี่กี่วันกันไปแล้ว6 วัน 7 วัน นี่เนาะ อันนี้ทำไมตายเนี่ยทำไมไม่ตายนี่เนี่ย หลับแล้วไม่ตื่น แพทย์วินิจฉัยว่าหัวใจล้มเหลวอายุ 23 ปี 8 เดือน ใคร 20 กว่านี่เตรียมตัวให้ดีนะ คือต้องเตรียมพิจารณาให้ดีทีเดียวว่าความตายไม่มีนิมิตหมายทีเดียวนี่นะจ๊ะ อย่าประมาทอย่าชะล่าใจว่าเรายังแข็งแรงอยู่ นี่ อ้นไปแล้วหลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี <laughs> หัวใจล้มเหลวแล้วก็พลอยทำให้ปอดตับม้ามไตล้มเหลวไปด้วย นี่นะ ประวัติการสร้างบารมี เขาเป็นอดีตประธานชมรมพุทธศาสตร์และประเพณีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บทธรรมทายาทภาคฤดูร้อนรุ่นที่34และตั้งใจจะเข้าวัดสร้างบารมีด้วย แต่ความตายไม่มีนิมิตหมาย นี่จ้า ตายก่อนเข้าวัด เพราะนั้นนี่ ใครใครดีนะ อายุ 20เอง ดูไว้เป็นตัวอย่าง นี่นะ เขาส่งมาเนี่ย แล้วก็ มาคุยเรื่องของอ้นกันสักนิดนึง เราเป็น ประธานชมรมพุทธนะ ช่วยกันจัดงานบวชอะไรต่างๆมากันหลายครั้ง แต่ช่วงที่ผู้ตายก็เลยจะเสียชีวิต กรรมที่ผู้ตายวิบากกรรมผู้ตายทำมาในอดีต ตายด้วยวิบากกรรม ทำให้หมดอายุไข ได้ส่งผลทำให้อวัยวะภายในผู้ตายทำงานไม่สอดคล้องกัน นี่ จนเป็นผลทำให้หัวใจหยุดเต้น เมื่อหัวใจของผู้ตายหยุดทำงานจึงเป็นเหตุให้ทำให้ หัวต่อ นี่หัวใจหลุดหัวต่อก็กายก็หลุดออกจากกัน หัวต่อกายมนุษย์หยาบกายมนุษย์ละเอียด หลุดทั้งที่ตัวเองยังหลับอยู่ หลับอยู่แน่ แต่หัวต่อมันหลุด เพราะนั้นใครหลับคืนนี้ก็ต้องพึงระวังไว้ ให้ดีว่า เราจะเป็นอย่างอ้นไหม เพราะนั้นเราอย่าประมาทเห็นไหมอ้นหลับอยู่ดีๆนี่หัวต่อหลุด เหมือนหัวต่อรถไฟเนี่ย โบกี้สองโบกี้มาต่อกันไงนะแต่ไม่ได้มีลักษณะอย่างนั้นนะ เอาไว้นี่เข้าถึง องค์พระภายในนะเดี๋ยวเราไปดูหัวต่อเป็นไงเนี่ยนะ แล้วมันหลุดเพราะอะไร เมื่อหัวต่อกายหลุดกายละเอียดของผู้ตายก็หลุดออกมานอนอยู่ข้างๆกายหยาบไปทันที มานอนข้างๆนะไม่ได้ฝันไปนะ มันหลุดออกมาแล้ว ในช่วงที่ผู้ตายเสียชีวิตใหม่ๆตอนแรกๆก็ยังมีอาการเบลอๆแล้วไม่รู้เรื่องว่าตัวเองเสียชีวิตอ้นไม่รู้เลย ว่าตัวเองเสียชีวิตแล้ว แต่ต่อมาเมื่อผู้ตายเห็นใครต่อใครร้องไห้ และฟังเรื่องราวที่คนอื่นพูดถึงตน ก็เริ่มเข้าใจว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว เพราะเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ไม่ได้ทราบความจริงผู้ตายก็รู้สึกตกใจอ้าวนี่เราตายแล้วเหรอเนี่ยแล้วนอนหลับอยู่ดีๆเนี่ย แต่ถึงกระนั้นเนี่ยก็ยังสามารถเรียกสติกลับมาได้ เพราะว่าศึกษาเรียนรู้หลักวิชาแล้ว แล้วก็เป็นถึงอดีตประธานชมรมพุทธด้วย จึงเริ่มนึกถึงบุญที่ตัวเองได้ทำมาในสมัยที่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่ ตอนที่หัวต่อยังไม่หลุด ยังมีชีวิตอยู่ ตอนที่หัวใจยังดีไม่ล้มเหลวนี่นะ แม้ในช่วงแรกๆความรู้สึกภายในใจของผู้ตายยังมีความเป็นห่วงบ้านอยู่มาก สมาชิกในบ้าน แต่เมื่อนึกถึงบุญมากๆเข้า พอเขารู้หลักวิชา ใจก็เริ่มคลายความผูกพัน จนทำให้ผลแห่งบุญที่ตนเองได้สั่งสมเอาไว้ตอนสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ ได้ช่องส่งผล ทำให้ผู้ตายกลายเป็นเทพบุตรแล้วแวบ เหมือนหลับแล้วตื่นนะจ๊ะ แวบไปนั่งอยู่ที่รัตนบัลลังก์กลางวิมานของตนเอง ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเสบียงของวงบุญวิเศษดุสิตบุรีในทันที ในขณะนี้ท่านเทพบุตรใหม่กำลังปลื้มปิติในผลแห่งบุญที่เกิดขึ้น เพราะสร้างบุญกับหมู่คณะเรามา แล้วก็บุญบวชด้วยบุญทำชวนคนทำความดีอะไรหลายๆอย่างชวนคนบวช บวชเองด้วยและชวนคนบวชด้วย และกำลังเบิกบานกับทิพยสมบัติตนเองอยู่นั้น กำลังไปนั่งอย่างนี้นะสมมตินั่งคล้ายๆครูไม่ใหญ่อย่างนี้นะ ก็เบิกบานทิพยสมบัติ ในใจส่วนลึกก็ยังคงนึกถึงบ้านสมาชิกในบ้านของตนอยู่ เพราะท่านเทพบุตรใหม่อยากให้สมาชิกในบ้าน ครอบครัว ของตัวเองได้มาเห็นผลบุญที่ตนเองได้ทำ และก็เห็นผลแห่งบุญว่ามันมีผลมากมายขนาดนี้เนี่ยอยากเขาเห็นว่ามันเป็น มากมายขนาดนี้ได้เพียงไรนี่นะจ๊ะ เราจะได้ยังฝากบอกมาว่า ให้ฝากบอกไปว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะกลับดุสิตบุรีแล้ว ขอให้ทุกคนสร้างบุญสร้างบารมีกันให้เต็มที่เพื่อทุกคนจะได้รับผลบุญอย่างที่ตนได้รับอยู่ในขณะนี้ แล้วมาอยู่ดุสิตบุรีด้วยกัน ส่วนสาเหตุที่ทำให้ได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะในชาตินี้ และเพราะสมัยชาติกันก่อนที่ผ่านมาหลายพุทธันดร ผู้ตายได้เคยทำงานเป็นทหารในเมืองของพระราชาองค์ที่ออกบวชในหลายๆพุทธันดรนู้นนะจ๊ะแต่ไม่ใช่พุทธันดรที่ผ่านมานี่นะตามทันไหมจ๊ะ ในตอนนั้นผู้ตายได้รับหน้าที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเอกสาร เป็นทหารที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร และด้วยความที่มีใจศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นทุนเดิม บวกกับมีเพื่อนๆในที่ทำงานได้ชักชวนให้มาทำบุญที่วัดใหญ่ของพระราชาองค์ที่ออกบวชในพุทธันดรนั้น ไม่ใช่พุทธันดรที่ผ่านมานะจ๊ะ ก็จะเป็นวัดใหญ่อยู่เรื่อยๆแหละ เพราะว่าจะต้องขยาย งาน พอตนเองได้มาทำบุญก็เกิดความศรัทธาต่อพระมหาเถระพระองค์นั้นเป็นอย่างมาก ซึ่งต่อมาก็ได้เข้ามาเป็นอุปถากบำรุงวัด นี่มา เป็นเจ้าภาพ และก็ได้เข้าวัดทำบุญไปจนตลอดชีวิต เหมือนอุปถากที่มาถวายหน้าโรงเรียนอย่างนี้ไง หลังจากนั้นผู้ตายยังเป็นคนที่ชอบอธิษฐานจิตตอกย้ำซ้ำๆตอนยังมีชีวิตอยู่ ขอให้ได้ติดตามสร้างบารมีกับพระมหาเถระและหมู่คณะไปทุกภพทุกชาติ และผลบุญทั้งหลายเหล่านี้จึงทำให้ผู้ตายสามารถ เกิดมาร่วมสร้างบารมีกับหมู่คณะไปได้ทุกชาติที่ผ่านมาแม้กระทั่งในชาติปัจจุบัน นี่นะจ๊ะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ได้กลับดุสิตบุรีเป็นเพราะผลบุญปัจจุบันที่ทำหน้าที่ กัลยาณมิตรอย่างเต็มที่เต็มกำลังให้กับเพื่อนๆและหมู่ญาติ นอกจากจะทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับคนรู้จักแล้ว ผู้ตายยังชอบชักชวนผู้อื่นให้ทำความดีและยังเคยทำหน้าที่เป็นประธานชมรมพุทธอีกด้วย แต่ช่วงที่เป็นประธานชมรมพุทธนั้นผู้ตายได้ทำหน้าที่ชักชวนคนมาบวช รวมถึงได้มีส่วนช่วยในการจัดงานบวชที่ทางชมรมจัดขึ้น นอกจากจะชวนคนบวชแล้วตัวผู้ตายเองก็ยังเคยบวชด้วยตัวเองอีกด้วย ทั้งชวน ทั้งช่วย แล้วก็ทั้งบวชเองด้วย และเมื่อผู้ตายได้ทำบุญใดก็มักจะอธิษฐานจิตเหมือนเมื่อชาติก่อนที่ได้สร้างบารมีมา ได้อธิษฐานจิตขอให้ตนเองได้สร้างบารมีติดตามหมู่คณะไปทุกภพทุกชาติ และได้ผลแห่งบุญทั้งหลายทั้งมวลนี้จึงส่งผลให้ได้กลับดุสิตบุรีและได้เสวยทิพยสมบัติ อันเกิดจากผลแห่งบุญที่ตนเองได้สั่งสมมาอยู่ในขณะนี้ นี่กำลังปลื้มนะจ๊ะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้อายุสั้น แค่23 ปี 8 เดือนเท่านั้น เป็นเพราะผลจากกรรมปาณาติบาตที่ตนเองได้เคยทำเอาไว้ในเมื่อชาติที่ผ่านมาก่อนหน้านี้หลายๆพุทธันดร ไม่ใช่ว่ากรรมนี่มันคอย ส่งผลตลอดเลย ถ้าได้ช่องส่งผลเมื่อไหร่มันก็จะส่งผล อย่างในชาติหนึ่ง ที่ผู้ตายยังเป็นเด็กอยู่นะ ยังเป็นเด็กๆผู้ตายและเพื่อนๆก็ได้มาเล่นกระโดดน้ำกันจากสะพาน กระโดดจากสะพานลงไปเป็นประจำเลย เด็ก10 ขวบมั่งอะไรต่างๆเนี่ย จนมีอยู่วันหนึ่งผู้ตายเกิดนึกสนุก นี่ขนาดนึกสนุกนะ ไม่ได้มีเจตนาอะไรนะ แอบดำน้ำ ตัวอยู่ใต้น้ำในจังหวะที่เพื่อนของผู้ตายได้กระโดด ลงมาในน้ำ แล้วก็จมลงไปในน้ำผู้ตายซึ่งแอบอยู่ใต้น้ำก็จับขาของเพื่อนเอาไว้ สนุกสนุกอะ หยอกหยอก เมื่อเพื่อนโดนจับขาเพื่อนก็รู้สึกตกใจ นึกว่ามีตัวอะไรมาจับขา เพื่อจะฉุดตนลงไปใต้น้ำ เมื่อความตกใจเข้าครอบงำเพื่อนของผู้ตายจึงเผลออ้าปากขึ้น จนสำลักน้ำและหมดสติในที่สุดจากนั้นน้ำก็ได้พัดร่างออกไปจนเสียชีวิตเลย เด็กนะ เล่นกันเนี่ย ไม่ได้เจตนานี่นะ แต่วิบากกรรมเนี่ย ไม่ได้คำนึงถึงว่าจะเล่นหรือไม่เล่นเหมือนสูบบุหรี่เล่นเล่น การพนันเล่นเล่น ดื่มน้ำเมาเล่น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  แต่ กฎแห่งกรรมลงจริง ในจะบังคับได้จริง นอกจากกรรมในชาตินั้นแล้วยังมีอีกกรรมอีกชาติหนึ่งที่ผู้ตายได้ทำเอาไว้ในสมัยที่ยังเป็นเด็ก ในชาตินั้นผู้ตายชอบตักลูกปลาตัวเล็กๆมาเล่น เล่นสนุกสนุกแบบเด็กๆครูผู้ใหญ่ยังเคยเอาเหมือนกันเนาะ เคยจับปลากัดมาทิ้ง เป็นพันตัวเลยเนี่ย แต่ว่าชายทุ่งตอนนั้นอยู่เพชรบุรีนะ แล้วก็มี แล้วแต่หลังเลิก เพราะว่าโยมพ่อจะเอาไปต้มมากิน <laughs> ก็ เอาไปปล่อย พุทธเจ้าตักลูกปลาตัวเล็กๆมาเล่นแล้วเอาไปใส่ไว้ในบ่อน้ำเล็กๆที่ขุดขึ้นเอง จับลูกปลา ใส่ในบ่อน้ำที่ขุดขึ้นเอง แต่ของคุณผู้ใหญ่ใส่อ่างนะ ชอบดูสีมันสวยดี แต่บางทีมันก็กัดกันเองนะ มันไม่เกี่ยวคุณผู้ใหญ่เลยไม่ได้บอกให้มันกัดกันนะ แต่มันจับมาคนละแห่งมารวมๆกัน ให้มันรู้รักสามัคคีแต่มันกัดกันนะ <laughs> เกือบโดนต้มไม่กินเลยเนี่ย เกือบได้กินปลากัด <laughs> นี่ไม่ได้กินนะ จากนั้น ก็ไม่ได้ดูแลปล่อยให้มันตายไป ทำแบบนี้เสมอจนเป็นอจินตกรรม กรรมนี้ก็ค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆมารวมกัน ส่งผลทำให้ผู้ตายต้องมาเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยมาหลายภพแล้ว มาหลายชาติแล้วจนมาในชาติปัจจุบันวิบากกรรมที่ทำก็เริ่มเบาบางลง ทำให้ ยืดอายุของการส่งผลมาหน่อยหนึ่ง ผู้ตายจึงเสียชีวิตช้ากว่าในชาติที่ผ่านมา เช่น10 ขวบชาติมา11 12 13อะไรอย่างงี้ไงนึกออกไปจ๊ะ จากที่ต้องเสียชีวิตตั้งแต่อายุ 8-9 ขวบบนชาติก่อนๆก็ได้ยืดอายุการส่งผลจนทำให้ผู้ตายเสียชีวิตเมื่ออายุได้23 ปี 8 เดือน นี่แหละจ้ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ล้วนตายหมด นะจ๊ะ ล้วนตายหมด เพราะนั้นพึงพิจารณาให้ดีถึงความตายแล้วเร่งบำเพ็ญสมณธรรมซะ ให้หาพระในตัวให้เจออย่างน้อยดวงใสๆติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายนะจ๊ะ